ว้าว แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ในราคา
I know myself. When the moon comes out, there's nothing else but you and the night.
สวัสดีครับ ผมเด่นนะครับ ยินดีสู่ช่อง DOODENstudio นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องสินค้าที่มาจาก Shopee นะครับ ซึ่งผมได้รับเมื่อกี้นี่เองนะครับผมเป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะ เขาก็จะห่อมาด้วยหนังสือพิมพ์ที่เป็นหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะ ส่งมาจากจีนนะครับ ใช้เวลาก็ พอสมควรนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแกะดูข้างในนะฮะ อืม ง่ายพอสมควรฮะ พอเราแกะออกมาแล้วนะฮะ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันสามารถยืดได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็มีตัวหมุนล็อกแบบนี้นะครับ เราสามารถหมุนล็อกแบบนี้ได้ ความสูงก็กระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะ นี่ก็สูงประมาณนั้นเลยนะครับผม เพื่อนๆเป็นโต๊ะมาตรฐานเนี่ย ความสูงของโต๊ะนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราเอาหนีบกับโต๊ะปุ๊บนะครับ มันก็จะมีตรงเนี้ยมันจะสูงไม่มากเท่าไหร่ เราสามารถเอากล้องวางได้นะครับ ซึ่งกล้องวางในตำแหน่งนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ วัสดุเนี่ย เอ่อ ถ้าฟังเสียงแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็น โลหะนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเปล่านะ อาจจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หนักมากและมันเบาๆนะครับ ส่วนตรงนี้นี่เหล็กแน่นอนนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ เหล็กแน่นอน ไอ้ตัวนี้นะฮะ สามารถที่จะถอดออกได้นะ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัว C ตัวนี้นะฮะ ตัว C ตัวเนี้ยสามารถที่จะถอดออกได้โดยการหมุนข้างล่างนะครับ จะมีระยะในการ หนีบโต๊ะพอประมาณนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยโต๊ะเราอ่ะมันต้องกว้างกว่านี้นะครับ เราสามารถดึงไอ้สองตัวเนี้ยนะครับ ปลดออกแล้วก็เปลี่ยนมาเสียบรูข้างหลังนี่แทนนะครับ มันก็จะยืดขึ้นนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็สามารถที่จะยึดกับพวกกล้องได้เลยนะครับผมสามารถเอากล้องมาหนีบตรงนี้ได้ หรือว่าไฟก็สามารถเอามาเสียบตรงนี้ได้เหมือนกันนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เอามาหนีบกับไฟนะ ผมจะเอามาหนีบกับกล้องนะครับผม
I know a place we can go when it all feels too much. Mm. Moving our bodies, it takes us places we can't touch. Mm.
Don't say you love me.
ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อไอ้ตัวนี้นะฮะ ตัวที่หนีบโต๊ะเหมือนที่ผมสั่งมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ผมสั่งมานะครับ ไว้ที่คำบรรยายนะครับ คำบรรยายเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แข็งแรงมากๆเลยนะ ผมไม่นึกว่าราคา สองร้อย กว่าบาทเนี่ย มันจะสามารถทำได้ขนาดนี้นะฮะ เป็นวัสดุแบบแข็งแรงเลยนะฮะ ตัวที่หนีบเนี่ยก็แข็งแรงเป็นเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหนีบเนี่ยก็ยังสามารถที่จะปรับระดับได้อีกต่างหากนะครับ อันนี้คือค่อนข้างประทับใจมากๆเลย คือเรียกว่ามันตอบโจทย์เรานะครับ ตัวนี้หมุนออกได้ด้วยนะ แต่ว่าผมก็คงไม่ได้ หมุนมันออกนะฮะ คงจะเอาไว้ติดไว้แบบนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปละ สวัสดีครับ